ช่วงนี้ ตรงบริเวณ ท่าลงเรือนะครับ น้ำ เริ่มลดลงนิดหน่อย ขณะนี้เรากำลังเอาเศษไม้ออกจาก ที่มาติดสะพานนะครับ ทั้งทหารและก็ ประชาชนในพื้นที่อบต.อุ้มผางร่วมกัน ทางกำนัน สารวัตรกำนันมาร่วมกันนะครับ ช่วยกันเอาเศษไม้ออก มาขอแรงหน่อย ขอแรงหน่อย เอาอีกที อีกที นะครับ ช่วยกัน ทั้ง ทหาร อส อบต. กำนัน สารวัตร ชาวบ้านช่วยกันนะครับ โอเค โอ้ ท่อนอย่างใหญ่